ดีครับ วันนี้เรามา ดูการกินหัวมันป่าครับ หัวรากมันป่านี่ไง วันนี้ก็เมื่อวานแม่ไปขุดมาอีกแล้ว1 วันขุดมาก็ มาต้มไปขาย ขายดีมากลูกค้าแย่งกัน อันนี้เป็น เศษหัวเล็กๆนะครับที่เรามากิน อร่อยมาก รากหัวมันป่านี่มันจะขึ้นตามป่านะครับ ตามป่ารกชื้น ตามป่ารกชื้น หากินยาก บางที่ก็หากินยาก บางที่ก็หากินง่าย ไปหาขุดกว่าจะเจอแต่ละต้นก็ หายากนะครับ จุดไหนที่มันเคยขึ้นมันก็ขึ้นตรงนั้นแหละ นี่อร่อย รากหัวมันป่า แม่ไปหาขุดมาขาย ช่วงนี้ ขึ้นดี หาดูง่าย นี่ครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตคนอีสาน ฤดูหามันก็หามัน ฤดูหาปลาก็หาปลา ฤดูเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าว ก็จะเป็นวิถีชีวิตของบ้านนอกแบบนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็ หาขุดรากมันป่า ว่าช่วงนี้กำลังออกราก นี่ก่อนจะกินก็ต้องแกะเปลือกออกก่อนนี่ครับ ถ้ากินทั้งเปลือกก็กินได้นะ แต่ว่าเปลือกมันจะขม ถ้าแกะเปลือกออกมามันก็จะ มีความมันไม่ขม ก็จะอร่อย เคี้ยวมันๆ การแกะเอาเปลือกก่อน บางคนก็ใช้ มีดเล็กๆขูดเอาเปลือกออก บางคนก็ใช้ช้อน แล้วแต่คนจะใช้วิธีการขูดเอาเปลือกออก นี่ครับ แล้วก็กินเลย